พอเจอกิจกรรมนอกบ้านที่ต้องผจญกับมลภาวะทั้งฝุ่นและแดดทำให้ผิวของเราแสบและแดงใช่ไหมคะ เรามีตัวช่วยลดปัญหาผิวอักเสบหลังการออกแดดได้ นี่เลย รีแพรี่ ทรีทเมนท์ ของกิฟฟารีน เป็นโลชั่นบำรุงผิวเนื้อบางเบา ดูแลสุขภาพผิวให้แข็งแรงด้วย Betaglucan ที่ช่วยลดการอักเสบของผิว และ Milk Protein ช่วยให้ผิวนุ่ม ชุ่มชื่น วิธีใช้ ลูบไล้ครีมให้ทั่วใบหน้าและลำคอ ทุกเช้าและก่อนนอน ก่อนการทาครีมบำรุงชนิดอื่นๆนะคะ